สวัสดีค่ะ ดีมจากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวยติดลำห้วยอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลย ด้านหลังของที่ดินเราค่ะ ติดลำห้วยเส้นนี้เลยนะคะ ยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลยค่ะ ที่ดินเป็นที่ราบสวย หลักเขตหลักหมุดมีครบทุกจุดเลย ด้านข้างก็ติดกับรั้วลวดหนามของเพื่อนบ้านค่ะ เนื้อที่ หกไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ภายในที่ดินเราตอนนี้ก็ปลูกต้นอ้อยไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ด้านข้างก็มีบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะคะ ก็ติดกับรั้วลวดหนามเลย ส่วนด้านหลังของที่ดินเราติดลำห้วยสาธารณะเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ตอนนี้น้ำในลำห้วยอยู่หลังที่ดินเราน้ำเต็มลำห้วยเลยนะคะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ ผังที่ดินตามที่ดีมแนบไว้ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เลย หน้ากว้างติดถนนลาดยางด้านหน้าอยู่ที่ หกสิบ เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังติดลำห้วยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเลย ตลอดแนวด้านหลังของที่ดินเราเลยค่ะ แล้วก็ติดฝายด้านหลังห้วยด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ส่วนด้านหน้าเราก็มองเห็นวิวภูเขาด้วย เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะขุดโคกหนองนาก็ได้นะคะ นี่ค่ะแหล่งน้ำที่อยู่ด้านหลังของที่ดินเรา ที่ดินเราอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลย น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ด้านหน้าติดถนนลาดยางสองเลน ส่วนด้านหลังติดกับลำห้วยค่ะ นี่ค่ะภายในที่ดินเรา ปลูกต้นอ้อยไว้อยู่นะคะ บรรยากาศดีค่ะ แถวนี้ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานเลยนะคะ เหมาะมากๆเลย ที่จะเป็นบ้านสวนหรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ ท่านใดที่ชอบที่ดินติดลำห้วย บรรยากาศดีๆแบบนี้อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ นัดชมได้ทุกวันเลย เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศลำห้วยที่อยู่ติดกับที่ดินเรา นี่ค่ะเหมาะที่จะเป็นบ้านสวน หรือว่าไว้พักผ่อนก็ได้นะคะ แหล่งน้ำแถวนี้อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีน้ำแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ช่วงที่เป็นช่วงหน้าฝนตอนนี้ก็จะน้ำก็จะล้นฝายขึ้นมาเลยค่ะ แต่เป็นช่วงหน้าแล้งน้ำก็จะลดลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็แต่เราก็สามารถมีน้ำทำสวนทำการเกษตรได้เลย นี่เหมาะมากๆเลยนะคะ เอาโต๊ะเก้าอี้มานั่งเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ น้ำในลำห้วยนะคะ ก็มีความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรได้ ความกว้างของลำห้วยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำในลำห้วยเรา บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เนื้อที่ หกไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวาค่ะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นโฉนด นสสี่จ ครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดด้วย ด้านหน้าของเราก็มองเห็นวิวภูเขาด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้ดิมจะพาเที่ยวชมบรรยากาศรอบๆของที่ดินแปลงนี้กันค่ะ ที่ดินเราห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ น้ำในลำห้วยอุดมสมบูรณ์นะคะ จากร้านอาหารครัวลุงลงค่ะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตร จากวัดหนองมะค่า ตลาดนัดวัดหนองมะค่านะคะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ สาม กิโลเมตรค่ะ จากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม ห่างจากที่ดินอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตร จากตัวอำเภอบ้านโป่ง โรงพยาบาลบ้านโป่ง ตลาดบ้านโป่ง ห่างจากที่ดินอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ จากโรงพยาบาลโพธาราม ตัวอำเภอโพธารามค่ะ ห่างจากที่ดินเราอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตร นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโค้งน้ำที่ติดด้านหลังที่ดินเราเลย นี่ค่ะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มาก บรรยากาศดีค่ะ จะมานั่งนั่งเล่นตกปลาได้หมดเลยนะคะ เพื่อนบ้านเราบริเวณรอบๆก็ทำสวนทำการเกษตร ขุดโคกหนองนากัน แล้วก็เป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศกันค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆที่ดินเรา บรรยากาศดี เงียบสงบ วิวโล่งกว้างเลยค่ะ หลักเขตหลักหมุดของที่ดินแปลงนี้นะคะ มีครบทุกจุดเลย ส่วนด้านหน้าของที่ดินเราก็ติดกับถนนลาดยางสองเลนเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักเขตของที่ดินเราก็ฝังเสาปูน แล้วก็มีหลักหมุดพร้อมเลยนะคะ ครบทั้งสี่จุดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลักหมุดด้านข้างของที่ดินเรานะคะ ส่วนด้านหลังก็ติดกับลำห้วย ด้านหน้าติดถนนลาดยางสองเลนเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดีมพาไปเที่ยวชมบรรยากาศด้านหน้าของที่ดินกันนะคะ ที่ดินเราตามผังที่ดีมแนบไว้ด้านขวามือตรงนี้เลย เนื้อที่ หกไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา ด้านหลังติดลำห้วยกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ด้านหน้าติดถนนลาดยาง กว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรค่ะ ฝั่งที่ติดถนนลาดยางหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ เพื่อนบ้านเราด้านข้างก็ทำสวนขุดโคกหนองนากันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดี การเดินทางสะดวกสบาย ภายในชุมชนเรานะคะ ก็มีร้านค้าร้านขายของชำของชาวบ้านนะคะ หาของทานก็สะดวกสบายเลย จากถนนสายหลักเข้ามายังที่ดินเราก็ขับรถสบายนะคะ เป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางเลยค่ะ มาถึงที่ดินเรา มองเห็นวิวภูเขาอยู่ด้านหน้าของที่ดินด้วยนะคะ ฝั่งที่มองเห็นวิวภูเขาฝั่งนี้อยู่ทางทิศใต้ค่ะ หน้ากว้างติดถนนลาดยางเส้นนี้อยู่ที่ หกสิบ เมตรเลย นี่ค่ะ หลักหมุดของที่ดินเรานะคะ ก็มีครบทุกจุด ที่ดินเป็นโฉนด นสสี่จครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดี ลมพัดเย็นสบาย มีเพื่อนบ้าน มีชาวบ้านนะคะ ขับรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่เปี่ยวนะคะแถวนี้ เพราะอยู่ในแหล่งชุมชน เสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าที่ดินเราแล้ว ส่วนน้ำประปาก็อยู่ภายในที่ดินเราเลยค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ ส่วนด้านหลังของที่ดินก็ยังมองเห็นทิวภูเขาเล็กๆอยู่ด้านหลังด้วยค่ะ ที่ดินเราด้านหน้าเสมอกับถนนลาดยางเลยนะคะ ภายในที่ดินมีบ้านอยู่หนึ่งหลังที่อยู่ในที่ดินเรา ส่วนบ้านเรารื้อออกนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีค่ะ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ผังที่ดินสวยที่เสมอกับถนนลาดยางเลย นอกจากต้นอ้อยนะคะ เราก็ยังมีต้นไผ่ มีต้นกล้วย พืชผักสวนครัวบางส่วนค่ะ ที่ปลูกอยู่ด้านหน้าที่เป็นบ้านตรงนี้ที่อยู่ในที่ดินเราเลย บ้านที่อยู่ในที่ดินตรงนี้เรารื้อออกนะคะ น้ำประปา สาธารณูปโภคทุกอย่างพร้อม ที่ดินเราเสมอกับถนนลาดยางเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ พร้อมที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศได้เลย ดินในที่ดินเป็นดินดำเลยค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้าน ที่ดินอยู่ในแหล่งชุมชนเลย บรรยากาศดีนะคะ แนวหลักเขตแนวเขตที่ดินเรามีพร้อมเลยค่ะ นี่ค่ะ แนวเขตรั้วของเพื่อนบ้านที่ติดกับที่ดินเรา หน้ากว้างจนไปถึงรถที่ดิมจอดอยู่เลยนะคะ ดิมทวนอีกครั้งค่ะ ที่ดินเนื้อที่ หกไร่สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ